เอาครับมาสูงครับมาสูงครับเนาะเมื่อนี้ก็มาทบมาญาแทงนักข่าวเขาในรายการใต้สยามแทงแล้วครับ เมื่อนี้ก็เป็นวันที่สิบนี่ครับเนาะ ห้าเดือนปีสองพันยี่สิบเอ็ดเดือนเมษายนนะครับ เขาขับมาด้วยข่าวข่าวบางตึกกันแทงเลยครับเนาะ อ่าตั้งจิตตอน เหรียญ จอมเหรียญดินเหรียญดิน อ่าเมืองห่มตุ่มเลยตั้งไทยจับกันนะครับเนาะ ตั้งปอด เมืองยางนี่ครับเนาะยางผึกเมืองยางเหลียง ว่ามันมีปังตึกกันตั้งจุ่มเลยล่ะนี่ครับเนาะมันก็ดี ไข่เหมือนนี่ครับเนาะไข่เหมือนใต้เขาไปกามัน ให้พวกเหมือนที่ก็เปิ้นก็เหมือนกันนะครับเนาะ อ่า ชึกยางหนังกันยื้อกันนะ ชึกยางหนังกันยื้อกันเรื่องคือลาเนี่ยมันมันเหมือนหนังใต้เขาคาจุ่มใต้เขาคาหังก้อย หนังกันใช้ นั่นก็ใต้จะเจ็ดนั่นก็ใต้จะยื้อกันให้มันใจนะครับเนาะอันนี้มันเป็นชึก ชึกยางจุ่มหนึ่งได้เป็นใจชึกยางจุ่มจะเจ็ดนะครับเนาะ
အဲမဲ မဲပေါင်း ခေါ်တယ်လား
KNU KNLA นี่เป็น
ဘာလူမျိုးလဲမဲ ဘာလူမျိုးလဲ
ชึกชึกยางจุ่มหังขอก
ဗ မာလား
้อยเขา ก้อยกาชึกแทงจุ่มหนึ่งนั่นก็เป็นชื่อสายย่างเหมือนกัน
မဲဘိုးကြီးကြားနေလား
ชื่อเคยย่างเหมือนกันเป็นจุ่ม
ဟိုဘက်ကဘိုး ကြီး
B อ่า
ဘိုးကြီး တည်သွားပြီလား
นั่นนะครับเนาะ BGF นะครับเนาะ BGF นี่เป็นจุ่ม อ่า ลัดง่ายๆครับมันจึงว่า
ငင်တော့ တရားထားတယ်
จุ่มขี้คามานนะครับเนาะโฮมานเอ่ออันไปต้มเดียนดินเมืองหุ่มตุ้มนะครับ
ဒီနားမှာ မဲဘာ မလုပ်ဘူးနော် မဲစီ ကူပေးမနော်
เพราะเป็นตั้งเมือง อันเฮายามห้องกันได้ว่าเพราะเป็นไต้ไก่เฮ็ดปีดุจิตจังนะครับเนาะ ไก่เฮ็ดโฮมานขี้กามาน ขี้คามานตายตางมานเมียนั่นครับเนาะมันเป็นจังนั้นครับ ในก็มันก็ย้อนได้เลยสิแลเขาก็ ปึงโหโหขาวนั่นสิว่าผังเป็นพี่น้องเขานะครับเนาะ อ่าว่ามันมีรองเงาลายสุกยุงจังคือกันนะว่าอ่าซึกยัง KNU KNLA เลยตั้งจุ่มซึกยังเหมือนกัน BGF อันเป็นโหมานในนี่ครับเนาะ มานจี้ฉังให้ เข้าหนังกันอ่า ปืดยื้อกัน ให้จุ่มอ่า BGF ในขึ้นมายึดเอาขึ้นตับซึกมานเจออันอยู่จอม ฉาบแม่น้ำโขง จอมหนีจับเมืองห่มตุ่มเลยเมืองไทยจับกันได้นะครับเนาะ สี เอาขึ้นปันมานขึ้นนี่ครับเนาะ ให้เขาขึ้นมายื้อเอาในหิมเอาในมือย่างกว่าขึ้นนี่ครับเนาะ เพราะว่าชึกย่างก็เขียนอยู่เขียนเอาอีกเขาก็เลยยึดกว่า เลยหุบชิมกว่าสองตับหลายๆตีเขาเนาะต้อง ต้องเด่นดินเมืองมันเลยเมืองไทยจับกันได้นะครับ เขาปึงหกขาวในเสียผักในพี่น้องเขาปังตึกในเยาก็ขาวก็ดีหนีปะตั้งอ่า ภาพ วิดีโอในขณะตั้งหลังข่าวในสีเอ่อ ในรายการข่าวในตั้งข่าวในรัดข่าวจ้อมในพี่น้องเขาได้หันจ้อม ได้หันพร้อมๆกัน สองวิดีโอในขณะอันหนึ่งเป็นยื้ออันหนึ่งเป็นอันตายมัน อันตายได้ข่าวก็เด่นเพราะหันเจียงแรงหลีพี่น้องเขาใหญ่ว่าอ้าว เพราะหันเจียงโลเฮียเนี่ยย้อนปัวขาวดึงจากใจเฮ็ดให้มันบ่เจียงแรง ย้อนปัวพอมันเจียงแรงมันมีรองหัวค่ายลูดตายมีรองออกเลือดออกยางเนี่ย กูมันมีรองพิษรองปักเปิงในรายการข่าวจอมตั้งเพจบุ๊ก YouTube เขา อ่ามักมันไว้นั่นนี่ครับเนาะ เขาข่าวมาสิบอ่านด้วยไล่ของข่าวหัวย้ำนี่ครับเนาะ ตับเปิดเรียนดิน BGF ในขณะตั้ง KNU KNLA เป็นปังตึกกัน และภาย BGF มีลองลู่ชุ่มลู่ตายน้ำในขณะ ตับจุ่มเปิดเรียนดินอ่า BGF ที่คามานนะครับเนาะ และตั้ง KNU KNLA เป็นปังตึกกันในจีตอนผาปุ่นนะครับเมืองยางและ ภายตับ ภายตับเปิดเรียนดินมัน อ่า BGF นะครับ มีลองลู่ชุ่มและ ตายน้ำนี่ครับเนาะอ่า ในหัวข้อข่าวสื่อข่าว เค เอ็น ยู นะครับออกปืนเผาออกกว่าว่าเมื่อวันที่เก้าเดือนมีปีสองพันยี่สิบเอ็ดเดือนห้าลองสิบสามค่ำปีใต้สองหนึ่งปากสิบห้านี้ ตับเปิดเรียนดินอ่า BGF นี่ครับเนาะ อันอยู่ภายใต้กุ้มกำตับซึกลงบอกจึงมันหรืออันห้องว่าโฮมันนี่ครับเนาะ ป่นเปลี่ยนเข้ากว่าในนาทีกุ้มกำตับจุ่มหาอ่า โฮมโฮมตุ่มเจือจัดยังหรือห้องว่า อ่าตับชึกยังอ่าเขียนอยู่เขียนเออีนี่ครับเนาะ และเลยเป็นปังตึกกันตั้ง สองตับกองอ่าตั้งตับกอง หนึ่งศูนย์สองเลยครับเนาะ หนึ่งศูนย์สองเขียนอยู่เขียนอีตีเหนือเส้นตั้งลงเหล่ก้อย เหล่ก้อยนี่ครับเนาะ คิมเส้นตั้งเพ วาโลโค เจตอนพาปุ่น อ่าเมืองยางสีถึงติถึงมายามกลางค่ำนะครับเนาะ ไว้ถึงมายามหัวค่ำไว้วันสี อ่าเสียงกองเสียงหมากเย็นกว่าเย้าภาย ตับชึกเขียนอยู่เขียนอีเข้ากดทัดอองตีเป็นปังตึกกัน อ่านั่น เสียกดทัดหันแมนตูตายตับชึกไปเรียนดินขี้คามันจุ้ม BGF ในขณะสิบเอ็ดก็ในเย้าไหน ย้อนปังตึก ปอกกำในสีอ่าภาย KNU KNLA เลยกดท่าทันตัวใจแม่นอ่าจุ้ม BGF สิบเอ็ดก้อนในนั่นสีตา ตับเปิ้ลเลียนดิน อ่า BGF อ่าโฮมตั้งหมด ตกชุมหลายก็อันว่านั่นอำไลหู้จอมเจ็ดเจ็ดเจ็ดตอตอหลี อ่าจุ้มไปเลียนดินขี้คามันในก็ภายจุ้มเขียนอยู่เขียนอีเขาไปชิมไรโคกของ เครื่องยิบกองกังอีชังมาไหนนี่ครับเนาะอันนี้เขาให้งานออกมาจากไหนครับ ยามพ้องต่อเหลียวตับเปิ้ลเลียนดิน BGF ตับจุ้ม สองศูนย์หนึ่งสี่นี่ครับนะเอาแห้งซึกตั้งนำสีเข้าตุ้งหนึ่งในนาลินกุ้มกำจุ้มห้า อ่าโฮมตุ้มเจือจัดย่างตับซึกย่างเขียนอยู่เขียนเออยู่ในเย้าว่าไหน เมื่อวันที่สามเดือนมีปีสองพันยี่สิบเอ็ดป่นมานั่นก็สื่อข่าวนี่เนาะตัวออดพอเตอร์นะครับ ตัวออดพอเตอร์นะครับนะ มันภาษาอังกฤษครับก็บอกเฮลัดปีออก ออกเนไว้ว่าตับซึกมานอันไล ซุมตับปางเศร้า โหอ่าตับปางเศร้าโฮมตุ้มเจอจัดย่างเขียนอยู่เขียนอี คิมผังแม่น้ำโค้งในเจตอนผาปุ่น เมืองยางหลายๆอองตีนั่น มีแผนการตีให้ตับจุ่มเป้ยเลียนดิน BGF นะครับเนาะเข้ายึด ตึกเอาขึ้นมา ตีตับชึกย่างเขียนอยู่เขียนอียึดไล่เส เหมือนตั้งให้ก้นคือย่างหนังกันปื้ดยื้อกัน ข่าเฮ็ด อ่ากันตายก้วยว่าไหนปื้ดยื้อกันคางตายก้วยว่าไหน ลองในเขียนอยู่ลาตี อ่าลาดว่าเฮาหนังกัน ถูกหลีโฮมมือกันเสต่อสู้ตั้งมันยึดอาณาจึงเมืองอันเป็นผู้เขียนต่อ จุ่มเจ้าคือ ยิบกองกลางในเมืองหุ่มตุ้มมาในขณะ ย้อนเปือว่าจุ่มยิบกองกลางและเจ้าคือ หลายๆเจ้าคือในเมืองหุ่มตุ้มใน ปักตามักมันว่าเอ่อซึกมันจุ่มเหลียวที่เป็นผู้เขียนดังหมดนะครับเนาะหรือสินั่นว่าเป็น ว่าเป็นซึกใต้หนังกันก็โหลเลยโฮมมือกันไว้ไว้ซึกย่างหนังกันก็บ่ได้เลยโฮมมือกันไว้ไว้สิต่อสู้มันอย่างเดียวเหนียวเหลียวนะครับเนาะ มันจะเลยว่า มันจะเลยว่าเออ มันได้เฮ็ดให้ ย่าง ขึ้นปืดขึ้นตึกต่อย่างขึ้น มันได้เฮ็ดให้ใต้หนังกันขึ้นตึกต่อกันขึ้นในมันมันก็เปลี่ยนมาอยู่กูวันในใต้เฮาแท้นะครับเนาะ ย้อนนั่นแหละ ผายย่างเขาได้ว่า จึงนั้นนะครับก้อยก็เขาก็ปีนบางตึกกันมาเย้า ยามเดียวนะครับเนาะ อืมจังเฮ็ดจึงหือค่ะเนาะ ใต้หนังกันก็ยื้อกันมือเหลียวย่างหนังกันก็ถูกชุ่มปิญญามันสิไผ่จุ้มเพราะว่ามันจะทั้งหมดเนาะไผ่ชึกย่างอ่าเขียนอยู่เขียนอีเขาได้ก็จุกมันไผ่ปมีคนเมืองเสต่อสู้มันยึดอาณาจึงเมืองอยู่ ก้อยกาแทงจุ้มหนึ่งอ่านี่ก็เป็น เจอคือย่างเหมือนกันจุ้มอ่า BGF เนี่ยมันเป็นไผ่ช่างมันช่างก็ เป็นโฮมันอ่าผู้อ่าค่าใจมันนะครับเนาะเออมันช่างเฮ็ดจังหือก็ได้เฮ็ดจังนั้นมือเหลียวมันช่างเขาให้เข้ามาในพื้นที่ของตับซึกย่างกุ้มกำเขียนอยู่กุ้มกำเนี่ย ตั้งนำตั้งหลายสีให้ขึ้นมาหุบชิมเอาขึ้นตับซึกมันอันซึกย่างสองจุ่มเลยยึด อ่าชิมกว่ามือเหลือนป่นมาเนี่ยนี่ครับเนาะ มาไหน ก้อยกะ เขาก็รู้ชุ่มตั้งนั้นหลายนะครับเหมือนพี่น้องเขาหันในข่าววิดีโอเขาเขาได้นี่ครับเนาะ ว่ามันเป็นทีละไหน อันนี้ก็ มาผักนี่พี่น้องเขาให้เลยครับผู้จ้อมกันนะครับเนาะ หลายก็หลายคนนะครับเจอติดตามข่าว ข่าวเขาเลยตั้งเพจบุ๊กหรือ YouTube จังไหนนี่ก็เจอไปเลยติดตามนี่ก็ให้สิบติดตามเลยสิบเป็นเพจบันข่าวเขาคุณตาได้มีแห้งใจว่าผักนี่พี่น้องเขานะครับเนาะในวันนึงก็ในวันนี้ก็มีอย่างไรครับเนาะมาสูงค่ะ